สวัสดีครับลุงหนวดครับผมสวัสดีลุงหนวดสวัสดีเจนี่แอนลุงทอมนะครับบรรยากาศตอนนี้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาถึงกันแล้วกับ ส้มตำผู้ใจบุญนะครับณสำนักสงฆ์ดอนบงบุญญารามนะครับบาดอุ้มเหมาอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพี่น้องครับบรรยากาศตอนนี้ครับเรามาเยี่ยมยามทำข่าวลุงหนวดนะครับบรรยากาศที่ลุงหนวดเฮ้าเห็ดลงท่านเมื่อนี่นี่เขามะละกอร้อยโลบ่ลุงหนวด
ห่วย
ฮะ
ย่ำจนปวดแขน
ย่ำจนปวดแขนอืกับลุงหนวดสากใหญ่ นะครับ
เสียงเสียงอย่างว่า
เสียงแกมาหัน
บรรยากาศกับลุงหนวดสากใหญ่ครับผมโอ้โหลุงทอมมาถึงนานหรือยังฮะ
เวลามีคำเพีย
ฮะ มาถึงนานหรือยังมาถึงนานหรือยัง
นานแล้วไม่ใช่
ตอนนี้
อืมโอเคครับ
เอ้ยสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมง
แมนบ่วันนี้ให้ลุงหนวดเรา
สามชั่วโมงชั่วโมง
ตำส้มตำให้ชิมนะครับ
ดูดูดูนะฮะ ดู
อือหือพี่น้องครับ
สีสัน
อันนี้ใส่อะไรบ้างครับเมื่อกี้อะ
เอ่อ อันนี้น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้า
ปลาร้าตัวนี้
ครับ
แล้วก็น้ำตาลทราย
ครับ
น้ำตาลปี๊บ
ปี
อือหือ
อันนี้ผงนัว
ผงนัว
แป้งหวาน
ครับผม
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
อือหือ
ดูสีนะครับดูสีนะครับ
สุดยอดครับผอบี้ สวัสดีครับ มากับพอมาสากับพี่น้องครับเพราะว่าลุงหนวดกับเจนิมตื่นแต่เช้าคนคนของมาก่อน
<laughs>
เราก็จะใส่
ถ้าเจ๊เพียวเปิดโคกไข่มือเลยครับถ้าเพียวเปิดโคกไข่มือ
อือหื อสีได้ชิมเบิ่งความแสบมือนี่สีสำไรกับผม
เออนะ
นะฮะ วันนี้ปีเตอร์ก็มาครับฮัลโหลปีเตอร์
สวัสดีครับ
โอ้ say hello ลุงทอมด้วย
ฮัลโหล Servus.
<laughs>
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้
เจ้าเบายังกัน
พอกันจุมือไว้อยู่คำฟอง
อืมพี่น้องครับเบิ้งครับอันนี้ก็เรียกตำอะไรนะครับลุงหนวดเออเขาเอิ้นตำยังครับลุงหนวด
ตำหมูยอครับ
ตำหมูยอ
แต่เผ็ดอันนี้เผ็ด
เอาจัดให้เด็ดๆสัก จานหน่อยครับ
จวดนะฮะ
จวดเลยค่ะ
ลุงหนวด อืมนี่แหละครับขอบปุ่นเท่า
อืม
ขอบปุ่นเฮ็ดเองป่ะครับผมนี่
โอ้จะบ้าเถอะ
<laughs> อือหือ นิดเดียวนะไม่เอาเยอะ
เอาเนี้ย
เอาเยอะครับผมพี่น้องครับเบิ้งแซ่บกว่า ตำหุงกับคนตำเหรอลุงหนวดว่า
เบิ่งแต่สากคนต่ำเบิ่งแต่สาก
ป๊าดรุ่นนี่ หันไผหันไผหันไผกินแล้วตีว่าบ่แซ่บเนี่ยคือเจอสากกันบ่
หัวเงาเนาะสากเนาะ
หรือว่า หรือว่าที่ไปทำขายแล้วใครไม่จ่ายเงินก็เจียมเจอสากใช่ไหม
เอ้ย เจนี่มันคือหัวเหย้าแล้วสิ
สากนี่หัวเงาเนาะปกติหัวมันสิตู้ๆเด้
พี่น้องครับถุงหมูย่อ หืม
หมูยอตัวนี้ไม่มีพริกไทยนะครับ
ครับ
ไม่พริกไทย
ดั้งเดิม
เฮียไม่เฮีย้
โอ ย
โอ้ย
ครับ
จานค่ะจาน
เฮ้ย
<laughs> มันยังดังแปะบางหัน อันนี้ใส่นิดหน่อยเพื่อ ดับกลิ่น
สีสัน
สีสัน
ยับกลิ่น
กระถินบอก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 กระถิน
ต่อเบ้า
กระถินครับ นิดหน่อยครับไม่มาก
ตัว
บัวต้องชิมก่อนต้องชิมก่อน
ครับ
แต่บ่ชิมบ่แล้วเด้
อือลองครับเบิ้งครับ
ถ้าไม่ชิมไม่แล้วโอ้ย โอ้น้ำลายออก
อืม
เฉียดเชี่ยวกันเลยทีเดียวค่ะ
คนนะ เบิ้งครับคนกับคนกับรูป
ลุงหนวดคือเป่า
คือกันครับ
เดี๋ยว
เพชรป่ะครับ
บางหันลุงหนวดซิมบอก
เป่าลงเป่า
ลุงหนวดก็เป่า
เป่าหอดตะบะคุงว่าเด็ด สมัยก่อนเห็นบ่กินข้าวอยู่ทงหน้า มันมีแกงหน่อไม้ส้ม
อืม
มันห่อนตำหุงกับเพชร
อืม
ตักตำหุงกับเป่าตำบักหุง
เป่าไป
<laughs> นะครับอืม
กูตาย
โอ้ตาย
อื้อหือ
น้ำน้ำน้ำเยิ้มๆนะคะ
ดูน้ำนะครับ เยิ้มๆนะฮะ
มามาซิมเบิ้งแบบนี้
ตักให้หมดก่อนครับลุงหนวดครับ
พูดบ่
จะได้ถ่ายรูป อือหือ
ขอบคุณเพื่อนกันเหนียวเหนียว
นะครับดูครับเฮ้ย
โอ้ยน้ำลายออก
โอ้ย
โอ้ย สะอ่อน
สบแสบให้จับซึ่งเพื่อข่มขืนเลย บอกเลย
แพ้อะไรจะมาแสบเด้อ
<laughs> เขาคิ้ว ได้ทุกคน
อือหือ
โอ้โหดูสีจ้า
นิ่มเข้าไปบังดิ ตรงๆครับตรงๆครับโอเค
อ้าว
โอเคได้ไหม
โอเค อ่าขออนุญาตถ่ายรูปนะครับอย่าทิ้งครับอย่าทิ้ง
ได้ไหมจ๊ะ
อือหื อพี่น้องครับ มาถึงเวลาชิมแล้วครับทีนี้
เอาค่ะ ส่วนค่ะ
ผู้ใดผู้ใดสีซิม
ครับผมพี่น้องครับ เอาลงหลังบางเลยก็ได้ครับ อือหือ
วางเลย วางเลยค่ะลุงหน่อยวางเลยเออเออเนี่ย
ไอ้ นี่แหละ
สเตเดียม
ใครเผ็ดนะอย่าลืมนะครับเรามีของหวานนะครับ
เอา
ของหวานครับ
ฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือนะให้ท่านได้ชิมนะฮะ
เอา
ผู้ต่ำซิมก่อน คันตายกับผู้ต่ำมันจะตายก่อน
อ่ะพูดตามสุกก่อน เอาไหม
จนก็ต่ำจนตาย
ตำจนตาย
คือเขาตำจนตาย
มา
ผมว่าลุงหนวดตำแต่อย่าขายอยู่ตรงเปียงซื้อนะครับลุงหนวด
เป็นยัง
ตำแตดสวด
<laughs> มันเผ็ดแห้งบ่
ผู้กินเนื้อเนี่ยร่างนาเจนเนี่ยร่างนาแตดสวด
ถามคำถามนี้มันสวดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินมังกร
ลุงทำชิมดูสิครับ
อือหือ
อือหือ อ่าพอบี้ เฮ้ย
ปอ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 เสียปอปอ
ฮะมาลงมา อือหือ
สุกกันนี่ ละป่วย
พอบี้ไปกินหมูหรือเปล่าปีเตอร์มาสิแม่
ปี้
ไหนปีเตอร์เลย
อืม
อืมครับ
มามา
อ่าพี่น้องครับ ฝรั่งกินตำบักหุ่งครับผม มาอยู่เมืองมาอยู่มามาอยู่สกลคนได้กินอ่าฝรั่งฟู้ดบ้างไหม
มา
นี่บอก
นี่เดี๋ยวฝรั่งพูด
ฝรั่งฟู้ด สมมติกินอีสานฟู้ดใช่ไหม
นี่นี่
เมื่อแรงกินหน่อไม้ส้มกับส้มผักเสี้ยนกับฉันนะ
เบิ้งแล้วสิแกเอาขนมมากินกับตำบักหุ่งโอ้พี่
ลง
ได้
น้องเออ
ลงลงมา
คนละป่วย
ได้
อือ
อร่อย
อะไร
ตอนนี้เป็นขนมปังกับแครกเกอร์กับตำบักหุ่งนะฮะ
ครับ
แครกเกอร์มิด
ลุงทอมจะทำให้ดูนะฮะ
อืม
เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อืม
เฮ้ย
เอา นี่ห้ามคือสั่นนะวะเราขาดเอา
โอ้ย
ส่งออกว่าล่ะ
ต้องคุยคำว่าคุย
คุย please คุยเออนั่นแหละ
เอา เอา ช้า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 เวลากินช้าช้า กล้องแพนไม่ทัน
สะอ่อนน้ำดิใส่เห็ดเบิ่งดูถ้าเห็ดได้
เออช้า
เอาลุงหนวดเห็ด
อืม
เขาก็เห็นนี่แหละ เกี่ยวนี้ก็ตำบักหุ่ง
ครับ
เอาลุงหนวดเห็ดแบบเนี้ย
ทำตามลุงทอมนะครับตอนนี้ครับ
เอาพอพี่เห็ดแบบเนี้ย
อืม อืมกันเพชรแล้วเนาะ
จุ่มแน่จุ่มแน่ลุงเอออือหือ
อืม
แครกเกอร์
ให้จำก่อนนะ
ปลาลุงหนวดยี่ปากลุงหนวดก็ปลาสงวนหลายเลยครับผม
จำจุ่ม
<laughs> นี่ปวดหางออกเลยครับผม
จุ่ม อือหือ
ลุงหนวดอ่ะ พูดภาษาอังกฤษเรียนเชิญ เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี ผมเซียงเพ้วอยู่เมืองนอกหน่อยเร็วมามีโอกาสมาทานส้มตำลุงหนวดครับ
Hello everyone. In behalf of เซียงเพ้ว is my friend. I would like to join us for the activities. Now he is going to do the activity for Music Festival on the thirtieth of December twenty twenty.
อือฮึ
And if you have free time, you can come and join him in his field and Lung Tom, Jenim,
อ่า
ค่ะ
ผอบี้ and Peter.
อ่าฮะ
Our team very welcome all of you. Thank you very much.
ขอบคุณมาก
กินอีกคนเด้อ
ครับ
มันนัวมันนัว
ที่ลุงหนวดว่ามันเอากาเพิ่นว่าตะหงมันเข้มเข้มครับผม <laughs> พี่น้องก็นึกขากมาครับผม มาเยี่ยมยามถามข่าวกันครับบรรยากาศของความแสบ หนึ่งเดียวนะบางคนก็ว่าได้นะครับบรรยากาศของความแสบของฝีมือส้มตำลุงหนวดนะครับตอนนี้ลุงหนวดท่านรับตำแหน่งอาพลดำรงอาชีพราชการนะครับอยู่ที่โรงเรียนเดือศรีไพวันนะครับมัธยมครับสอนเอกภาษาอังกฤษนะครับผม เรียนจบไปไม่มีใครไม่เคย โดนไม้แส้ลุงหนวดยิ่งตียิ่งเด็กเด็กยิ่งรักแต่คู่อื่นตีเด็กหน่อยยังตีหน่อยยังสั่งอืม
บอกไปมันถามหาว่า
เออ
เงาเงาอย่าถือแม่งแจ
เออ
คู่กับโลกจิตเรียกโลกจิต สโลแกนลูกหนึ่งก็มีเด้
จะไหนครับ
ไม่เน้นความรุนแรงแต่เราเน้นความมีแหง
นี
มึง่กระทาต่ำรวด
แก้ว
จำอย่าเบรกความเด้
ฮี ครับพี่น้องครับ
แซ่บบ่เศร้าเศร้าบ่ได้
คนตั้มก็กินเองนะครับ
อืม
ผมก็จะกินน้ำกันครับ นะครับเบิ้งครับ
นัวนัว
นัว
อีกจานนึง
เบิ้ลละครับผม
เอาไป
มีแต่แบบนี้ไหมลูก
เอาให้บ่ทำหน่อย ทำไงถาม
ก็ต้องเอาบักเพชรนะแม่
บ่
เบิ้ลเพชรที่ลูก พี่น้องครับ คือชัดดีเดี๋ยวว่ามาเนี่ยอย่าสั่นเสียงอย่าสั่นอย่าสั่น เออ
อย่าสั่นนะ
อย่าสั่นนะพี่น้องครับตอนกับผมมึงคนก็เยี่ยม
เอาไรบ่
โอ้ยเผ็ด
ขออนุญาตครับกิมครับอืม
เอาลูกค้าเขาด้วย
อร่อยพี่น้องเอ้ย
ลูกค้ามาคู่กินเอาดิเอาอีกครกนึง
นะครับอืมอันนี้คือ เอฟ ซี ลุงหนวดนะครับ เอฟ ซี เพิ่นหลายนะครับเพิ่นโอนเงินมาเห็นลงท่าน้ำกันลุงหนวดกะอ้าวไปซื้อมาหอมมาโฮงมาหอยหมูหยองหมูย่อมา
ผมต้องขอบคุณ เอฟ ซีมากเลยนะครับ
อืม ครับขอบคุณ
โอนตังมาเยอะมากขอขอขอบคุณทุกท่านผ่านช่องนี้ก็แล้วกันนะครับ
อือ
ที่โอนตังมาร่วมกับผมทำโรงทานได้ของเยอะแยะแบบนี้นะครับขออนุโมทนาบุญสิ่งไหนที่ท่านประสงค์
ครับ
สิ่งไหนท่านหวัง ขอให้ผลบุญครั้งนี้จงส่งและหนุนนำให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณผ่านตรงนี้นะครับขอบคุณ
ครับ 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 ลุงหนวดครับพี่น้องบางท่านบอกว่าโอ้ยหนูอยู่เมืองนอกค่ะหนูมีโอกาสได้มาเฮ็ดโรงทานอ่าเราต้องมีทุนเท่าไหร่ในการสร้างในการทำโรงทานเท่าไหร่ที่เราสามารถร่วมกันได้เนาะ
รวมกันเท่าไหร่ไม่ว่าครับ
อืมท่านหมายว่าท่านโอนตังมาเราก็จะของเราส่วนของผมเซียงเพ้วลุงหนวดเจนิมในซอยกันในการให้โรงทาน
ไม่เท่าไหร่ไม่ว่าครับ ครับ ทีมงานกันมาครับ
อืม
มีบ่บ่หลายครับเฮาเฮ็ดนั่นเอาใจมาเฮ็ด
อืม ครับเอาใจมาทำนี่คือการทำบุญ
เอาใจมาเฮ็ดครับ การทำบุญครับ
ครับผม
มีเท่าไหร่เราก็ทำครับ
แต่แต่ครับสามพันสี่พันห้าพันในเบิร์ดครับครับและทั้งงบท้ายท่านจะได้ของเครื่องขางว่าจะเป็นขนมแบบนี้ให้พี่น้องเขาได้ชิมท่ากันแม่แซ่บบ่ครับ
แซ่บค่ะ
พี่แม่คือยังเนาะครับ
ชื่อแม่ แม่พรจ้า
แม่พรอืมแม่พรชิมชิมส้มตำเราไปครับกำลังชิม
ชิมแล้วจ้าตำแล้วเพิ่นเอาไปกินอยู่หันกิน
อ๋อ
แม่ซิมโคกนี่เบิ้งแม่ซิมโคกนี่เบิ้ง
กับข้าวแล้ว แม่ แม่กินเผ็ดบ่ได้นะ
<laughs> กินเห็นบ่ได้แม่พรมาอ๋อครับอืม
โอ้ เป็นเบาหวานอยู่กินเผ็ดบ่ได้
จ้าแม่ จ้าครับผมเอาแข็งแรงนะแม่เด้อ
แต่ว่าแต่ว่าลงไปหั่นนั่นจังซี่เลยล่ะ
อ๋อจ้าแม่ครับ
สุดยอดเลย
นี่นะครับผมอืมวัดดอนบงมุญยารามนะครับพี่น้องครับในป่าสักขางป่าอย่างพารานะครับ
แซ่บแซ่บ
เอานี่
อืมพี่น้องที่อยากร่วมบุญกับ
เธอเอา
เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านน้ำกันใดพี่น้องเด้อ
เธอเอาจานไปใส่บักละ
อ่ะสำหรับวันนี้ลุงหนวดขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขนะครับผม
ความสุข ความเจริญความร่ำรวยจงมีลุงหนวดสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับ
จวดบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลายจ้า